สวัสดีค่ะ นักเรียนได้ยินไหมลูก สวัสดีค่ะ
ได้ยินครับ
โอเคครับฟังขอเช็คชื่อก่อนนะลูก นักเรียนชั้นม.1 ก็มีการเช็คชื่อนะลูก เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยเข้าเรียนนะคะ คนที่ไม่ค่อยเข้าเรียน จะมีงานเสริมให้ทำนะลูก เพราะฉะนั้นครูออนในคาบวิทยาศาสตร์ควรจะเช็คชื่อทุกครั้งนะคะ ก่อนเรียนแล้วก็ หลังเรียนจบนะคะ ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะก็มาพบกับตอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ นักเรียนได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย
ชัดค่ะ
โอเคค่ะ
ชัด ชัดค่ะ
หากไม่ได้ยินเสียงนักเรียนบอกนะลูก สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันในหน่วยที่เท่าไหร่คะ หน่วยที่4นะคะ บทเดิมนั่นก็คือบทที่1การสืบพันธุ์และการขยายพันธุ์พืชดอกนะคะ แต่เป็นเรื่องการปฏิสนธิของพืชดอก แล้วก็การงอกของเมล็ดใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปเอ่ยเมื่อวาน อะไรเมื่อวาน อะไรคะ การ สืบพันธุ์ของพืชดอกใช่ไหมคะ ซึ่งครูออนฝากงานไว้ด้วยนั่นก็คือให้นักเรียนเขียนบันทึกการทดลองที่ 4.1 ใช่ไหมคะทำหรือยังเอ่ย ทำหรือยัง
ครับ
โอเคต้นน้ำทำแล้ว คนอื่นๆทำหรือยังคะ
แล้วค่ะ
คนอื่นๆบันทึกกิจกรรมของเมื่อวานเสร็จหรือยังลูก ชาเสร็จยังลูก
ยังค่ะ
ฉะนั้นลูกบันทึกให้เสร็จด้วยนะลูก ให้เสร็จวันต่อวัน
ได้ค่ะ
วันนี้ยังมีกิจกรรมอีกนะคะ อยากให้เสร็จวันต่อวัน คนอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ อยากให้นักเรียนบันทึกงานทำงานให้เสร็จวันต่อวันนะคะ ในงานที่ควรให้ไป นะคะ เพราะวันนี้ก็ยังมีกิจกรรมการทดลองอีกนะคะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ที่1บรรยายการปฏิสนธิของพืชดอก การเกิดผลและเมล็ดได้นะคะ และข้อที่2บรรยายการกระจายเมล็ดและการ งอกของเมล็ดได้นะคะ เมื่อวานเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะส่วนประกอบของพืชดอกไป ซึ่งแต่ละส่วนจะมีหน้าที่ที่เป็นไงคะ แตกต่างกันใช่ไหมคะซึ่งการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืช การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกจะมีการถ่ายเรนู ซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายเรนูจากอับเรนูไปยังยอดเกสรเพศเมียนะคะเพื่อให้เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้มีโอกาสได้ไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเอง นะคะเป็นเนื้อหาที่เราได้เรียนรู้ไปในส่วนของเมื่อวานนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นักเรียนคิดว่าพืชดอกมีการสืบพันธุ์อย่างไร เมื่อวานเราได้เรียนรู้ไปว่าพืชดอกมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ โดยมีการ ถ่ายเรนูใช่ไหมลูกมีการถ่ายเรนู และได้เรียนรู้ส่วนประกอบของพืชดอกไป แต่ครูถามว่าพืชดอกมีการสืบพันธุ์ ใช้ดอกในการสืบพันธุ์ได้อย่างไรวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าพืชดอกใช้ดอกในการสืบพันธุ์อย่างไรนะคะครูออนก็มีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะหรือดูในหนังสือตามไปได้เลยนะคะในหนังสือหน้า139นะคะในหนังสือเรียนหน้า139อันนี้พร้อมที่จะรับชมวิดีโอหรือยังเอ่ย นักเรียน
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะไปชมวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วเป็นไงคะเกิดอะไรขึ้นหลังจากพืชได้ถ่ายละอองเรณูไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นคะ จากที่เราได้ดู การถ่ายละอองเรณูของดอกไปแล้วเกิดอะไรขึ้น นักเรียนสังเกตดูตะกี้เป็นไงคะจากคลิปวิดีโอที่ดูไป การถ่ายเรณูเป็นขั้นตอนแรกใช่ไหมคะของการสืบพันธุ์แบบ อาศัยเพศนะคะของพืชดอก เป็นการทำให้เรณูจากเกสรเพศผู้ ไปตกบนยอดเกสร เพศเมียนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเป็นไงคะภายในเรณู ภายในเรณูนอกจากจะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือที่เราเรียกว่าสเปิร์มแล้วยังมีอะไรอีก ยังมีการสร้างเซลล์อะไรคะ นอกจากมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ยังมีการสร้าง ทิวนิวเคลียสนะคะทิวนิวเคลียสที่ทำหน้าที่ควบคุมการสร้างหลอดเรณูอีกหนึ่งเซลล์นะคะ ส่วนภายในออวุลนะคะมีถุง embryo เป็นถุง embryo ที่ประกอบด้วย เซลล์จำนวนเท่าไหร่คะ7เซลล์นะคะโดยมี1เซลล์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ อยู่ตรงกลางเลย เราเรียกว่าเซลล์กลางซึ่งเป็นเซลล์ที่มี2นิวเคลียสนะคะเรียกว่า polar nuclei นะคะ ซึ่งมีหน้าที่เป็นไงคะ เป็นเซลล์ไข่นั่นเองทำหน้าที่เป็นเซลล์ไข่นะคะ การถ่ายเรณู สเปิร์ม2เซลล์ จะเข้าไปผสมหรือว่า ปฏิสนธิกับเซลล์ไข่นะคะและ polar nuclei นะคะเป็นการปฏิสนธิซ้อนเราเรียกว่าการปฏิสนธิซ้อนเพราะว่า มีการปฏิสนธิ2ครั้งนั่นเอง ในภาพตะกี้นะคะถ้านักเรียนสังเกตดู สเปิร์ม สเปิร์ม2เซลล์นะคะเข้าไป ผสมหรือปฏิสนธินะคะกับเซลล์ไข่อันนี้เข้าไปปฏิสนธิ2ครั้งเราก็เลยเรียกว่าการปฏิสนธิซ้อนนะคะ ต่อไปภายหลังจากการปฏิสนธิแล้วนะคะภายหลังจากการปฏิสนธิของสเปิร์มกับเซลล์ไข่จะได้เป็นไซโกตนะคะซึ่งพัฒนาต่อไปเป็น embryo ส่วนการปฏิสนธิของสเปิร์มกับ polar nuclei จะเกิดเป็นเอนโดสเปิร์มนะคะในส่วนนี้จะพัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่อสะสมอาหารนะคะสำหรับใช้ระหว่างการงอกของเมล็ดนั่นเอง ภายหลังการปฏิสนธิกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้ของดอกทั่วไปจะแห้งแล้วก็ร่วงไปนะคะนักเรียนสังเกตดู ส่วนรังไข่ จำไว้ให้ดีนะคะรังไข่พัฒนาไปเป็น ผลนะคะและออวุลจะพัฒนาไปเป็นเมล็ดนะคะซึ่งมี embryo อยู่ภายใน นะคะดังนั้นเมล็ดของพืช เมล็ดของพืชดอกจึงเป็นอะไรคะ เมล็ดที่มีผลห่อหุ้ม ซึ่งเป็นลักษณะของพืชดอกนั่นเอง ไปถ้าครูออนถามว่าในส่วนของดอกรังไข่พัฒนาไปเป็นอะไร ส่วนของรังไข่จะพัฒนาไปเป็นผล ออวุลจะพัฒนาไปเป็น เมล็ดนะคะพัฒนาไปเป็นเมล็ด แล้วเมล็ดมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เมล็ดมีส่วนประกอบอะไรบ้างสำหรับวันนี้เราก็จะมาศึกษากันว่าเมล็ดมีส่วนประกอบอะไรบ้าง โดยทำกิจกรรมที่ 4.2 นะคะเมล็ดงอกได้อย่างไรนักเรียนสามารถดูในหนังสือเรียนนะคะหน้า 141 ตามไปได้เลยนะคะเป็นกิจกรรมที่ 4.2 ค่ะ สำหรับวันนี้ในส่วนของการทดลองครูออนจะมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนดูนะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะนักเรียนสังเกตให้ดีนะคะเพื่อที่จะนำไปตอบคำถามนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
ตอน เมล็ดมีส่วนประกอบอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม สังเกตลักษณะภายนอกของเมล็ดข้าวโพด และเมล็ดถั่วแดง ผ่าเมล็ดข้าวโพดตามยาว เพื่อสังเกตส่วนประกอบภายในของเมล็ด สังเกตลักษณะภายในเมล็ดข้าวโพด เปลือกหุ้มเมล็ด เอนโดสเปิร์ม ใบเลี้ยง ต้นแรกเกิด รากแรกเกิด เอมบริโอ ขั้วผล แกะเปลือกหุ้มเมล็ดถั่วแดงออก เพื่อสังเกตส่วนประกอบภายในของเมล็ด สังเกตลักษณะภายในเมล็ดถั่วแดง เปลือกหุ้มเมล็ด ใบเลี้ยง ยอดอ่อน รากแรกเกิด เอมบริโอ
โอเค เป็นไงคะ นักเรียนได้ดูวิดีโอจบไปแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือการงอกของเมล็ดใช่ไหมคะทีนี้ลักษณะที่ดูก็คือเป็นเมล็ดของอะไรเอ่ยเมล็ดที่นำมาทดลองคือเมล็ดของ
ข้าวโพด
ข้าวโพดกับอะไรลูก
และ ถั่วแดง
เป็นเมล็ดของข้าวโพดกับถั่วแดงนะคะซึ่งทั้งเมล็ดข้าวโพดและเมล็ดถั่วแดงมีส่วนประกอบที่เหมือนกันไหมลูก เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมเอ่ย มีที่เป็นส่วนเหมือนและไม่เหมือนกันใช่ไหมคะในส่วนที่เหมือนกันของเมล็ดข้าวโพดกับเมล็ดถั่วแดงนะคะเมล็ดถั่วแดงจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ส่วนเมล็ดข้าวโพดจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะในส่วนที่เหมือนก็คือทั้งเมล็ดถั่วแดงและเมล็ดข้าวโพดจะมีอะไรคะเปลือกหุ้มเมล็ดใช่ไหมมีเปลือกหุ้มเมล็ดมี
คล้ายๆกัน
embryo เหมือนกันนั่นก็คือในส่วนของ embryo ก็คือลำต้นแรกเกิดรากแรกเกิดแล้วก็ใบเลี้ยงในส่วนนี้ก็คือ embryo มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครูครับ
ครับ
ไหนอันไหนคือใบเลี้ยงของเมล็ดไอถั่วแดงอะ
เนี่ย ใบเลี้ยงเนี่ยใบเลี้ยง มันออกมาเป็นลำต้นเดี๋ยวครูจะมีลำต้นให้แล้วจะดูว่าส่วนไหนจะกลายไปเป็นใบเลี้ยง
มัน สีมันเหมือนกันหมดเลย
ส่วนนี้คือใบเลี้ยง เนี่ยจะเป็นใบเลี้ยงนะเดี๋ยวจะมีต้นอ่อนให้ดูนะลูก แต่ เมล็ดข้าวโพดจะมีอะไรลูกมีเอนโดสเปิร์มใช่ไหม มีเอนโดสเปิร์ม ซึ่งส่วนประกอบ จะแตกต่างกันนะคะ เรามาดูก่อนว่าการงอกของเมล็ด เกิดขึ้นเมื่ออะไรคะ การงอกของเมล็ดเกิดขึ้นเมื่อ embryo เป็นไงคะงอกออกจากเมล็ดจากนั้นเจริญเติบโตไปเป็นพืชต้นใหม่นะคะหากเมล็ดกระจายไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะเมล็ดตรงนั้นก็คือจะเป็นไงคะ จะงอกได้เพราะฉะนั้นสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการงอกของเมล็ดคือสภาวะแวดล้อมแบบไหนลูก ต้องมีอะไร ที่ทำให้เมล็ด
อนุญาตแค่ไงเลยวะ อนุญาตแค่ไงเลย
ของใครเปิดไมค์อยู่เอ่ยเปิดไมค์ตอบไหมลูก
อนุญาตแค่ไงเลย ออ่างโนนู่ไหม สระอู
ของใครเปิดไมค์อยู่ครับ
โนนูสระอู แต่อยาก
บาส
บาสบาสเป็นไหม
ของใครเปิดไมค์ลูกเปิดไมค์ตอบไหมเอ่ย
ยาต่อเตา อนุญาตเขียนพื้นเลยวะ
ถ้าตอบน่าจะไม่ตอบภาษาใต้หรอก
ปิดไมค์ด้วยลูกของใครเอ่ย
มือ
เดี๋ยวยิ่งกันละต่อเตา
บาสปิดไมค์ด้วยครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ครับปิดไมค์ด้วยครับ โอเค สภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการงอกของเมล็ดคือสภาวะแวดล้อมแบบไหนลูกต้องมีอะไร อะไรคะ ทำให้เมล็ดงอกได้ดีต้องมี ความชื้นใช่ไหม มีความชื้นมีแก๊สออกซิเจนตลอดจนมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะโดยส่วนที่เป็นตัวช่วยให้ความชื้นก็คือ น้ำใช่ไหมคะ สมมุติเราวางเมล็ดไว้เฉยๆไม่มีความชื้นไม่มีอะไรเลยมันจะงอกไหมลูก เหมือนเราเคยเรียนการเพาะเมล็ดใช่ไหมเมล็ดถั่วเขียวใช่ไหม ถ้าเป็นเมล็ดถั่วเขียวเราเพาะไว้ในไหนเอ่ยเอาอะไรมา สำลีใช่ไหมคะ สำลีที่มีความชื้นหรือมีน้ำใช่ไหมคะมาห่อหุ้มไว้หลังจากนั้นเมล็ดก็เป็นไงคะ งอกหรือเราเอาไปแช่น้ำก่อนที่จะนำมาปลูกนะคะเพื่อให้เมล็ดเป็นไงคะ งอกนะคะเพราะฉะนั้นสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมก็คือต้องมีความชื้นนะคะและที่สำคัญก็คือ อุณหภูมิต้องเหมาะสมด้วย ทีนี้น้ำช่วยอย่างไร น้ำช่วยให้เนื้อเยื่อในเอนโดสเปิร์มอ่อนนุ่ม ทำให้อะไรคะ ต้นอ่อนของอะไร ทำให้ต้นอ่อน เป็นไงคะ ที่นำอาหาร ต้นอ่อนนำอาหารที่สะสมไว้มาใช้ได้และ ต้องมีที่สำคัญเลยแก๊สออกซิเจนใช้ในการอะไรแก๊สออกซิเจน ออกซิเจนใช้ทำอะไรลูก
ออกซิเจน
ใช้ในอะไรแก๊สออกซิเจน
สร้างพลังงาน
ของพืชเหมือนกันไหมกับของคน
ก็ใช้หายใจ
เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าสร้างอาหารต่างกันนะลูกสร้างอาหารพืชใช้อะไรสร้างอาหารก๊าซอะไร
คาร์บอนไดออกไซด์
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และให้ก๊าซออกซิเจนออกมาในการสังเคราะห์แสงนะคะ ต้องมีแก๊สออกซิเจนสำหรับใช้ในกระบวนการสร้างพลังงานเพื่อนำไปใช้ในการงอกนะคะนอกจากนี้น้ำและออกซิเจนแล้วเมล็ดต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีอุณหภูมิเหมาะสมเหมือนที่ครูออนบอกตะกี้นะคะต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสม ไปมาดูลักษณะของการงอกนี่ที่ต้นน้ำถามตะกี้ว่าเมล็ดถั่วแดงส่วนไหนที่เป็นกลีบอะไรลูกอ๋อใบเลี้ยงใช่ไหม ส่วนนี้แหละของเมล็ดถั่วคือใบเลี้ยงเมื่องอกออกมาแล้วนะคะ นี่การงอกของเมล็ด นะคะ จากแรกเริ่มจะเกิดการอะไรคะเปลี่ยนแปลงนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อครูที่เรากินนั่นคือใบเลี้ยงเหรอ
ใช่ส่วนที่กินนั่นแหละส่วนนี้คือใบเลี้ยง ต้นน้ำแกะข้างในเมล็ดจะสังเกตด้านในจะมีนี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นรากแรกเกิดแล้วก็มี ใบ ใช่ไหมส่วนนี้จะกลายไปเป็นใบ เรียกว่าใบแท้ ส่วนนี้คือใบเลี้ยงส่วนที่เรากินคือใบเลี้ยงนั่นเอง ต่อไปถ้าเป็นเมล็ดข้าวโพดบ้างเมล็ดข้าวโพดก็แตกต่างไปอีกนะคะ การงอก ส่วนใบเลี้ยงอยู่ด้านใน นะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อตรงนี้คือเอนโดสเปิร์มนะคะเพราะฉะนั้น ลักษณะของการงอกของเมล็ดถั่ว การงอกของเมล็ดถั่วแดงกับการงอกของ เมล็ดข้าวโพดเป็นไงกันคะ แตกต่างกันนะคะแตกต่างกันเพราะว่าอะไรลูกรากแรกเกิด นี่รากแรกเกิด ของเมล็ดข้าวโพด ใบเลี้ยงอยู่ด้านในนะคะมีเอนโดสเปิร์มแต่ถ้าเป็นของเมล็ดถั่วแดงใบเลี้ยงคือส่วนที่เรารับประทานนั่นเอง อาจจะแตกต่างกัน ต่อไป มาดูปัจจัย ตะกี้พูดไปปัจจัยที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดคืออะไรบ้าง ก็คือ อะไรลูกนำแก๊สออกซิเจนแล้วก็
อืม้
อุณหภูมิที่เหมาะสมมีน้ำเป็นตัวช่วยมีแก๊สออกซิเจนและที่สำคัญ ต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยนะคะ ถึงจะทำให้เมล็ดเป็นไงคะงอกได้นะคะ นี่ก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดแล้วเราก็ได้เรียนรู้ไปว่าเมล็ด งอกได้อย่างไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องมีอะไรก่อนต้องมีการ ปฏิสนธิใช่ไหมคะก่อนที่จะมีการปฏิสนธิต้องมีการ ถ่ายละอองเรณู มีการถ่ายละอองเรณู จนมาถึงขั้นตอนการงอกของเมล็ด นะคะ ในส่วนตรงนี้ใครมีคำถามอะไรบ้างลูก ในส่วนของกิจกรรมที่ทำไป
ไม่มีครับ
ไม่มีเพราะฉะนั้นมาถึงภาระงาน มันบอกแล้วที่พยายามย้ำว่าให้นักเรียนทำงานให้เสร็จวันต่อวันเพราะอะไรเพราะวันนี้ก็มีงานอีกแล้วนะคะเขียนบันทึกกิจกรรม 4.2 นะลูก เมล็ดงอกได้อย่างไรพร้อมตอบคำถามท้ายกิจกรรมเน้นย้ำเลยนะคะตอบคำถามท้ายกิจกรรมด้วยนะลูก ทำต่อไปจากของเมื่อวานได้เลยกิจกรรมที่ 4.1 ไปลูก
ครูครับ คำถามท้ายกิจกรรมมันมีสองหน้า
มีหน้าลูก
หน้า141กับหน้า142อ่ะ
โอเคทำทั้งสองหน้าเลยครับ
หน้าเดียวมั้งหน้าเดียวใช่ไหม
มี3ข้อกับ5ข้อ8ข้อเองใช่ไหม
ไม่ ไม่เองไม่เองเลย
8ข้อเองเพราะฉะนั้นในส่วนของกิจกรรมที่ 4.1 4.2 วันจันทร์เป็นไงคะต้องเสร็จนะ ครูออนจะมาตามงานอีกครั้งในวันจันทร์พร้อมกับทบทวน
วันจันทร์ใช่ไหมโอเค วันจันทร์
ภาระงาน
หน้า 64 65
ทบทวนภาระงานที่นักเรียนต้องส่งวันจันทร์ใช่ไหมครับต้นน้ำ ตอน
ครับ
นัดทบทวน
เอ้ยวันศุกร์ไม่ใช่
ให้ส่งวันศุกร์แต่นัดทบทวนวันจันทร์ใช่ไหมลูก
ศุกร์
พร้อมกับกิจกรรมที่ 4.1 และ 4.2 นะลูกคนอื่นๆคนอื่นๆเข้าใจไหมเอ่ย คนอื่นๆถามได้
เข้าใจค่ะ
ถามได้นะลูกในส่วนกิจกรรม 4.1 ของเมื่อวานนักเรียนไปย้อนดูได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ เข้าใจตรงไหนนะคะหรือเมื่อวานไม่ได้เข้าเรียนไปย้อนดูใน คลิปวิดีโอนะคะดูย้อนหลังได้ในสกูลไว้นะลูกแล้วสามารถตอบคำถาม แล้วก็ทำกิจกรรมที่ 4.1 ไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ในกิจกรรมที่ 4.2 นักเรียนก็ทำต่อจากของเมื่อวานได้เลยนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยและที่สำคัญคือเขียนตามแบบฟอร์ม แบบฟอร์มของกิจกรรม ที่ครูออนได้ให้ไป นะคะแบบฟอร์มกิจกรรมในกิจกรรมเรื่องเซลล์นักเรียนไปดูได้ นักเรียนย้อนดูได้นะคะ ว่าครูออนเคยให้ทำไปแล้วนะคะในส่วนนี้ใครมีคำถามบ้างเอ่ย จะเช็คชื่ออีกรอบนะลูก สำหรับคนที่เข้ามา มีชื่อขึ้นมาประมาณ1 นาทีแล้วออกไปนะคะไม่ได้เรียนรู้จนหมดนะคะจนจบเพราะฉะนั้นครูออนไม่เช็คชื่อให้นะลูก อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ครูออนไม่เช็คชื่อให้นะคะ ในส่วนนี้กิจกรรมที่ 4.2 ใครมีคำถามบ้างเอ่ย
มีครับ
ไม่มีนะโอเค เพราะฉะนั้นใครมีคำถามเซนมีไหมลูก
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะโอเคค่ะเดี๋ยวควรเช็คชื่ออีกรอบนะ โอเคนัญญายังอยู่ อายยังอยู่นะอาร์ตี้ชาชา ต้นน้ำ ต้นน้ำขนาดหมอนัดใช่ไหมต้นน้ำวันนี้
ครับ
อ๋อยังเรียนอีกในรถโอเคเก่งมากเลยลูก เมย เมยอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
โอเคเพชรพลอยนะโอเค โอเคค่ะเหมือนเชฟนี่เชฟไม่เคยเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วเชฟก็ออกไปครูไม่เช็คให้นะ เดี๋ยวจะมีงานเสริมให้นะคะ สำหรับคนที่ขาดเรียนบ่อยๆนะลูกบอกแล้วเช็คทุกครั้งครูจะเช็คทุกครั้งเลยนะคะ โอเคใครมีคำถามเพิ่มเติมมีไหมคะ มีแล้วนะโอเคถ้าอย่างนั้นกลับมาพบกับครูออนในวัน จันทร์นะคะกลับมาพบกับครูออนอีกครั้งในวันจันทร์พร้อมกับ แบบฝึกหัด 4.1 4.2 นะคะแล้วเราก็จะมาทบทวน งานที่ส่งนะคะโอเคไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากเลยวันนี้